ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการตัดแต่งกิ่งกุหลาบค่ะ การตัดแต่งกิ่งกุหลาบแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การตัดแต่งเบา คือการตัดต่ำลงมาจากปลายยอดดอกที่โรยหรือปลายยอดดอกตูมในช่วงพักดอกเหนือตาที่สมบูรณ์ที่มีใบย่อยห้าใบ หรือการตัดแต่งกิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่การตัดเพื่อลดความสูงของทรงพุ่มซึ่งสามารถทำได้ตลอดทั้งปีค่ะ สอง การตัดแต่งหนักคือการตัดแต่งกิ่งออกมากกว่าการตัดแต่งเบา และเป็นการตัดแต่งเพื่อลดความสูงของทรงพุ่มหรือปรับแต่งทรงพุ่มใหม่ หรือคือการตัดให้เหลือเฉพาะกิ่งที่สมบูรณ์ที่มีขนาดใหญ่ประมาณแท่งดินสอขึ้นไป ซึ่งปกติที่ฟาร์มจะทำการตัดแต่งหนักหลังจากหมดฤดูฝนคือประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนหรือช่วงต้นเดือนตุลาคม เพื่อให้ดอกรอบใหม่มาราวๆช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนและหลังจากที่ดอกโรยแล้วจะทำการตัดแต่งอีกรอบหนึ่งประมาณช่วงกลางเดือนมกราคม หลังจากนั้นพอเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะเป็นการตัดแต่งเบาไปเรื่อยๆจนถึงปลายฤดูฝนค่ะ การตัดแต่งหนักแนะนำว่าควรทำกับต้นกุหลาบที่แข็งแรงมีอายุมากกว่าสองปีขึ้นไป และมีการสะสมอาหารมาก่อนหน้าอย่างสม่ำเสมอหากต้นอายุน้อยและยังไม่แข็งแรงอาจใช้การตัดแต่งเบาหรือการตัดแต่งเพื่อสร้างพุ่มไปก่อนค่ะ สนใจวัสดุปลูกและผลิตภัณฑ์ดูแลกุหลาบครบวงจรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ